ครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับมาชมตะกร้อนะครับคู่แรกในรายการนะครับ ปากน้ำนะครับได้กับนุ่นนะครับฝั่งของสแกงามนะครับสมุยกับแป๊กนะครับจากสแกงาม จันเจ้านะครับมิวนะครับจากปากน้ำนะครับ คู่นี้ชิงรางวัลนะครับ 8,000 บาทนะครับ ยกขึ้นมาตีหัวนี่ครับ มองว่าในสูสีนะครับฝั่งนี้ลูกเสิร์ฟจะเป็นต่อนะครับ0-0ครับ ยก ขึ้นมาห่างเน็ตครับ โอ้โหโดนเกี่ยวครับยกขึ้นมาหัวเน็ตครับนี่ครับเป็นแต้มนะครับสแกงามนะครับ นะครับ ตอนนี้สกอร์ครับ 1-0ครับ หน้าซ้ายครับ เดี๋ยวล้นนะครับลูกนี้ครับสมุย ยกขึ้นมาหัวเน็ตครับ นี่ครับ 2-0นะครับ
2-0
2-0นะครับ เจ้านี้ถ้าเสิร์ฟแทงไปที่เจ้าแป๊กนี่ก็ มีอาการนะครับต้นเกม
0-2
0-2ครับ คู่แรกนะฮะ ยกขึ้นมาหัวเน็ต โอ้โห ตีไม่ฝังครับ อ๋อครับ ก็เป็นคู่แรกนะครับหลังจากวันเสาร์เมื่อคืนนี้ไหลยาวไปถึงสว่างนะครับ
2-0
2-0ครับ เปิดหัวทีเดียวครับยกขึ้นมา โอ้โหตีหัวครับ มองว่าสูสีนะครับคู่นี้ครับ ครับ
0-2
0-2ครับ นะครับ ยกขึ้นมา โอ้จังหวะนี้ครับ เป็นแต้มนะครับ1-2ครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับฝากกดแชร์ด้วยนะครับ
1-2
1-2ครับ เปิดง่ายๆครับ ยกขึ้นมา โดนเกี่ยวครับ ไม่ข้ามนะครับนี่ครับ เดี๋ยว โยงหลังตัวทำเลย คนนะครับทักทายนะครับในเข้ามาครับ
2-1
2-1ครับ โอ้โหนิดเดียวครับ จังหวะนี้ครับ
1-2
1-2ครับ ทีเดียวครับยกขึ้นมาหัวนี้ครับ โอ้ลูกตีหัวนี่ใกล้เคียงกันนะครับ
2-1
นี่ครับเจอลูกเสิร์ฟแล้วครับ ล้นครับ ขึ้นมา ว่านี้ โอ้โหไม่ได้แต้มไอ้แต้มนะครับ3-1ครับ3-1ครับ ไหนว่างๆก็เรียนเชิญนะครับนักกีฬากำลังมาถึงนะครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้ไหลสว่างนะครับ เรามีคู่ในรายการนะครับประมาณ7คู่นะครับ ไม่ได้ไปครับผม นะครับ ไม่ได้ไปครับ
3-1
3-1ครับ โอ้โหโดนเกี่ยวได้นะครับ โอ้โหโดนเกี่ยวเหมือนกันครับ โอ้โห1-3ครับ เป็นคู่แรกนะครับกำลังเริ่มขึ้นนะครับ นักกีฬานี้ เมื่อคืนนี้ไหลยาวนะครับสว่างนะ
1-3
โยงหลังมาครับนะ โอ้โห ไม่เสียนะครับ ยกขึ้นมานี่ครับ จันเจ้าครับ ปากน้ำวันนี้พี่บาทไม่มานะครับ แล้วก็เนี่ย ตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วครับ ยอด โอ้โดนเกี่ยวครับ โอ้ดันเจ้าเมลมิวครับลูกนี้จะเป็นแต้มอยู่แล้วครับ ตีออกเฉยครับหัวเน็ต
1-3
1-3ครับ นี่ครับไปลากเองแล้วครับ คืนนี่ฮะเป็นระบบนะฮะถ้าแป๊กวันนี้ก็ถือว่ายังไม่ห่างโอ้ตีหัวครับ พี่บานบอกว่าสู้ๆ เสกสนามไหนครับผมนะครับอมรชัยนะครับ
3-1
อมรชัย4นะครับพระราม2นี่แหละครับลูกนี้แหละทีเด็ดเนี่ย ล้นครับ โอ้ลูกนี้ครับ
1-3
1-3ครับ โอ้โห โอ้โหหัวครับ สุดยอดนะครับ การเรียนซ้อมกันเลย
3-1
นะครับจังหวะนี้ยกขึ้นมา โอ้ลูกนี้ครับหัวเน็ตครับ ทีนี้เราก็จะไหลยาวเหมือนเดิมนะครับ
1-3
1-3ครับ โอ้ตีหัวครับ น้ำหนักดีครับ
3-1
เปิดหัวครับ เดี๋ยวขึ้นมาเอาโดนจังหวะนี้ครับจันเจ้าครับ เป็นคู่แรกนะครับ เฮียเล็กคาเคียก็เพิ่งมาถึงนะฮะพี่บานอยู่ไหนครับพี่บาน ครับเป็นคู่แรกนะครับ
1-3
1-3ครับ โอ้โหยกตะกร้อครับ ยกดีมากครับ ครับ
3-1
3-1ครับ โอ้ลูกเสิร์ฟ โดนได้มาโอ้โหหัวเน็ตพอดีเลยครับนี่ครับ ได้แต้มนะครับ นี่ครับได้แต้มครับ
4-1
4-1ครับ หล้นอีกแล้วครับ โอ้โห5-1ครับ จันเจ้าแน่นจริงๆครับแม่นด้วยนะครับลูกชงครับ
ไปไหนกันหมดล่ะนักกีฬา
กำลังเข้ามาสนามนะครับ1-5ครับ
5-1
5-1ครับ เปิดนะครับยกขึ้นมาลูกนี้ครับ โอ้โห
เหรียญเอกว่าใส่ได้เหรียญนี้ไม่สู้นี่เลย
เขาจีบมากเนาะ
เราเวียนเลยนะ
สมุยนี่ดีนะครับสมุยใช่ครับ ว่าเจ้าแปะนี่นะครับ1-5โอ้โหยกตะกร้อ ก็ไม่รู้ว่าเวทไหนแต่ว่าแพ้พี่แมวอ่ะ <laughs> แมวบานแมวบาน
5-1
5-1ครับ เปิดหัวครับยกขึ้นมา โอ้โดนเกี่ยวได้เฉยฮะ โอ้ส้นไม่ได้ครับ
6-1
6-1ครับ มีอาการแล้วครับนี่ครับ1-6
1-6
1-6ครับ ห่างเน็ตครับ โอ้โหโดนเกี่ยวส้นเฉยเลยครับ โอ้ แน่นจริงๆครับ นี่ครับ
6-1
6-1ครับ ทีเดียวครับ ยกขึ้นมาหัวเน็ต โอ้โดนเกี่ยวครับ โห7-1ครับ1-7 7-1ครับ ครับ1-7 7-1ครับ ฝั่งนี้ยิ่งมอง โอ้โห จันเจ้านี่ปั่นดีครับ
1-7
1-7ครับ ยกขึ้นมา โอ้โหลูกนี้ครับ น่าเกี่ยวนะครับสมุยเสียดายครับ
7-1
โอ้ จังหวะไม่ได้แต้มนะครับ
1-7
1-7ครับ
ผมเสียงดังเนี่ย
เป็นคนละแต้มพอดีนะ
คนละแต้มพอดีไม่แต้มนี่แต้มโอเคโอเค
นะครับตอนนี้สกอร์นะครับ2-7นะครับ
2-7
2-7ครับ เปิดหัวครับยกขึ้นมาหัวเน็ตครับ โอ้โห ตีหัวครับ
ถ้าเป็นพี่รีบแบบนี้ตั้งข่าวเลย แต่ว่าตะกอนเดินเลย
7-2ครับ
ตรงนี้ ไม่อยากจะลง
ต่างคนต่างลากแล้วครับ มิวก็ลากครับ แป๊กก็ลากครับ โอ้โหจันเจ้าครับ เหลือเชื่อครับ อ๋อจันเจ้าไหม สี่บัญชี สี่บัญชีหมดเลยไหม ตั้งแต่เมื่อคืนนี้แหละ สมุยครับ ยกขึ้นมาหัวเน็ตครับ ดูครับโอ้โห เกินไปแล้วจันเจ้าเกินไปแล้ว
เอาไหมอันนี้รอตีอันนั้นสองคน ที่ลงคนนี้คน
เฮ้ยจันเจ้า ถ้าเกิดเขาแพ้เขาขอ3 กับลิตรนะ
เอาลิ้นลงไปทำอะไร
ก็ซันแบ็กไง
ได้อยู่
ลิตรแรกข้ามมาแล้วกับฟรี
แรกดิ3-2
2-2ไง ลิตรหมุย ลิตรหมุย
แต่พี่ครับพี่แต่นี่
นะ
แต่พี่ครับพี่
อะไรอ่ะ บางเตี้ยกำลังมานะรอ
ไปกลัวที่ไหนบางเตี้ยไปสเกลงานเห็นจะขับรถหนีเจอ ตอนเราก็จะอะไรไปก็เดิน พอเราลงรถไปเดินหนีกลัว
แต่แกงานนี่ของเราเลยนะ ขอให้เข้าไปหน่อย
เข้าไป
เฮ้ยถ้าเป็นพิลิปยูเลยบางอันนี่จะอยู่ใส่เลย
7-2ครับ
แล้วเมื่อคืนได้ยินข่าวว่าบอกเยอะ
ผมเรียกโยกลับบ้านของเพื่อน
บอกเยอะบอก
9-2 เจ้า โอ้ลูกนี้ครับไม่ได้ ตัวชงฝั่งนู้นเกี่ยวได้เยอะมากนะครับจันเจ้า ครับ 2-9ครับ เปิดหัวอะไรไหลดูครับยังเข้าหัวเน็ตได้ยังไงครับ นี่ครับไม่ได้แต้มครับ สมุยนี้แตกไม่พักตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้ว สมุย <laughs> อยากเห็นลิทซันแบ็กลงสนามก็ต้องถามลิทเองนะครับว่า กล้าลงหรือเปล่า ล่าสุดนี้ซันแบ็กเขาดีนะจะบอกให้สมุยอ่ะ จันเจ้าโอ้โห จันเจ้าขึ้นลงทุนแต่ว่า
ไปนั่ง
สมุยคือสมุยก็ยกสวยนะ
ตีไม่ลงไง
ตีไม่ลง สมุยต้องอยู่เทพโยอ่ะ
เทียบอยู่เป็นพระอะไร
แป๊กก็เล่นดีนะครับแต่ว่าจันเจ้าดีกว่าครับ ต้องยืน3คนนะครับลิสซันแบ็กต้องลงไปด้วย ดูครับแต่ก็เห็นหมดเลยเนี่ย หน้าเน็ตจ่อๆนะครับ คนแก่ก็มาสนามแล้วนุ่นนะครับ
9-2
ครับยกขึ้นมา โอ้โหเป็นแต้มหรือเปล่าครับโอ้หัวเน็ตครับ
เปิดเลยแป๊ะ
10-2ครับ ขาดลอย สวยนะครับนี่ครับ โอ้เจ้ามิวครับ ป๊าดเตะกับพี่แมวคือแพ้พี่แมววันนั้น แต่ก็ต้องลิซันแบ็กลงไปเกมมันจะเปลี่ยนเลย
7-2
7-2 11-2ลิซันแบ็กเขา เหลี่ยมหัวเขาไม่เป็นฮะลิซันแบ็กเขาต้องเป็นแต่ซันแบ็กอย่างเดียว แล้วก็เป็นตัวชงที่ไม่รู้ว่าถนัดขาไหนครับผมก็ไม่รู้ นะครับ นี่ครับเป็นแต้มครับ
3-11
3-11ครับ บาจันเจ้า จับบัก มิวกับมงแห้งแต่ว่า
11-3
สวย ดูครับ ติดเกี่ยวหมด ปาจันเจ้าแม่ ดักทางถูกหมดเลย
ไม่ต้องสลัด มันติดกันหมดเลย เดี๋ยวเรา
เกม
คู่นั้นค่อยๆคู่เทิร์นค่อยเตะเลย
2-3
ผมไม่ดี
ดี แต่ว่าลูกถ้ำเมื่อมันเล่นดีอยู่เลย แค่นั้นพอ
เราไม่สน
3-2
ไม่เกมนะครับ มาดูฝั่งของ นี้ด้วยนะครับ
42
หาคอมเมนต์รวยหาเหลี่ยมหน่อยดิ ทอน200ให้บังลิด
2-4
ฟังบังลิดทอน200ให้มัน นี่ครับไม่เกมนะครับ โอ้โหจันเจ้าครับ จันเจ้า ขึ้นแน่นแต่ไม่น่าซ้อมพื้นให้เลยก่อนลงสนาม ส่งผมแหม แน่นอนแต่ว่า โยงหลัง ตัวทำ ที่มาหน้าควายแล้วดูครับ โอ้โห
4-2
โอ้ มองดียกดีครับ ตีหนักนี่โดนเกี่ยวตีเบานี้จิกลงนี่ไม่ได้เกี่ยวครับ
4-2
ได้แต้ม
ลองนะลองนะ
มีบอกว่าล็อกนะครับยังไม่มั่นใจนะครับนูบอกยังไม่เกมไม่มีเนาะ มั่นใจ
5-2
ว่านี่ครับยกขึ้นมา โอ้โหโดนเกี่ยวเฉยเลยครับ เกินไปแล้วเกินไปแล้ว ป้าขึ้นแน่นแต่ว่า ไม่น่าซ้อมพื้นให้เลยก่อนลงสนาม
เดียวไม่เงี้ย
2-5
เย็ดเคหัวเน็ตเฉยมา เกมนะครับจันเจ้าปากน้ำชนะ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ